สวัสดีค่ะป้าเขียวบอนสีนะคะ วันนี้ป้าเขียวบอนสีมาทำไลฟ์ขายบอนสี อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูไม้ ที่อยู่ในตู้นะคะ วันนี้ไม้ในตู้แต่ อยู่ในเซต3กระถาง100นะคะ เดี๋ยวลูกค้าคนไหนยังไม่มีไม้อะไร F ได้นะคะ ทักมาสอบถามกันได้นะคะสำหรับบอนสีรอบนี้นะคะ อยู่ที่3กระถาง100ค่ะ เป็นไม้ฟอร์มนะคะ ไม้ฟอร์มก็เอาไป up ลงกระถาง5กระถาง6ได้นะคะ บอนสีเราต้องค่อยๆ up นะคะ up จากเล็กไปหาใหญ่นะคะ ถ้า up ใหญ่เลยไม่ดีนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าเขียวมาดูไม้กันก่อนนะคะ มีไม้หลากหลายนะคะ อันนี้ มาเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ มันจะเป็นไม้ฟอร์มป้าเขียวจะพยายามคัด2ต้นในกระถางให้นะคะ อันนี้เท้าพันตาพญาพันวังนะคะ แล้วก็มาต้นนี้ เพชรพันล้านค่ะ มีกวนอูด้วยนะคะ กวนอูจะอยู่ด้านนั้นป้าเขียวเอื้อมไม่ถึงนะคะ มีสีปาดค่ะ ทุกกระถางจะมี2ต้นนะคะ ส่วนมากจะมี2ต้นในกระถางนะคะ มีสีปาดนะคะ แล้วก็มีหยดเลือดนางพิมพ์ค่ะ อันนี้เป็นไม้ก้านยาวนะคะ เขาจะสูงนิดหน่อยป้าเขียวจะ ถ้าใครสั่งนะคะป้าเขียวจะเอาออกจากตู้ไปแล้วก็ พักไว้2วันนะคะ แล้วจะจัดส่งให้นะคะ มาดูไม้กันต่อนะคะ อันนี้ พรเจ้าสัวค่ะ พรเจ้าสัวนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่สุโขทัยค่ะ กัดสีแล้วนะคะ บางกระถาง ฟอร์มประมาณนี้นะคะป้าเขียวจะคัดไปให้เนาะกัดสีมาแล้ว สุโขทัย อันนี้เพชรพันล้านนะคะ แล้วก็มีหงเหินค่ะ หงเหิน วันนี้มีลูกไม้ใบหอกเยอะนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ใบสีน้ำตาลนะคะ วันนี้ลูกไม้เยอะนะคะ ลูกค้าใครชอบใบหอกใบไผ่มีเยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาดูตู้นี้นะคะ ผีเสื้อสมุทรค่ะ ไซส์ใหญ่ๆเลย อันนี้ นางเกาสุริยาค่ะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ไม้กำลังกัดสีมานะคะ เดี๋ยวอันนี้ จังหวัดบึงกาฬค่ะ อันนี้บึงกาฬนะคะไม้ใบกลมนะคะ เดี๋ยวป้าเขียวคัดให้นะคะ อันนี้ ใบกลม เดือนกุมภาค่ะ อันนี้เดือนกุมภา กุมภาจะใบแบบนี้นะคะ <coughs> มี2ต้นในกระถางนะคะ กุมภาอันนี้กันยาค่ะ เดือนกันยานะคะ และอันนี้ปู่ขาวค่ะ กัดสีมาแล้วนะคะ ปู่ขาวกำลังเริ่มกัดสีค่ะ อันนี้มีชายชนไม่ป้ายนะคะ ไซส์สูงใหญ่มากค่ะ มี2 ถึง 3ต้นในกระถางนะคะ ไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ สำหรับไม้ไม่ป้ายนี่เขาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ชายชนไม่ป้าย ยิ่งโตยิ่งกัดสีนวลสวยค่ะ อันนี้ ป้าเขียวลืมชื่อซะละ แผงมาจาก แผงมาจากรัตนสินนะคะ รัศมีเงินค่ะ อันนี้ ผ่านก่อนค่ะ <laughs> ลืมชื่อ เดี๋ยวมาดูกันต่อตู้นี้นะคะ อันนี้ก็ ฮิริกุลชัยค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ชมพูนะคะ ใบชมพูฮิริกุลชัย อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ แล้วก็มีสุโขทัยค่ะ อันนี้พิษณุโลกนะคะ พิษณุโลก กัดสีมาแล้วนะคะ พิษณุโลก อันนี้ลูกไม้ค่ะ เป็นลูกไม้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันลูกไม้ใบหอกนะคะ ใบหอกใบไผ่ อันนี้ใบออกน้ำตาลนะคะ อันนี้ใบออกชมพูนะคะ อันนี้สีแดงนะคะ สีแดงสวยมากค่ะ เอาไปรวมฟอร์มกันได้นะคะ3ต้นร้อยนะคะ อันนี้ใบไผ่สีเขียวนะคะ อันนี้ใบไผ่สีน้ำตาลนะคะ ใบไผ่แล้วก็มี รัตนสินค่ะ รัตนสิน อันนี้ชายชนไม่ป้ายนะคะ ชายชนไม่ป้ายจะมี ไม้เขาจะโตไวค่ะใช้สำหรับชายชนไม่ป้าย แล้วก็มี ชายชนป้ายด้วยนะคะ อยู่ในเซต3กระถางร้อยนะคะ เดี๋ยวป้าเขียวพาดูไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็มีไม้หลากหลายบางตัวป้าเขียวก็จำชื่อไม่ได้นะคะเดี๋ยวมาผ่านตรงนี้ค่ะ ผ่านตรงนี้ ใครที่สนใจอันนี้ ของน้องเขานะคะป้าเขียวเอามาช่วยขายนะคะ กล้วยหนึบค่ะ อยู่ที่กล้วยอบนะคะ เขาจะอบ ตู้นะคะ แล้วก็เอามาม้วนใส่กล่องแพ็คกล่องแบบนี้นะคะ อยู่ที่กล่อง10 บาทนะคะ ใคร สั่งได้ไปรวมกับบอลได้นะคะ ลองเอาไปชิม กันนะคะ สำหรับกล้วยหนึบกล้วยอบนะคะ ใครสนใจก็อยู่ที่กล่องละ10 บาทค่ะ มาดูกันต่อนะคะอันนี้นายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นอันนี้เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ใบน้ำตาลสวยค่ะมีเยอะนะคะ มีจำนวนไม้ทุกตัวมีจำนวนนะคะ ใครสนใจต้นไหนก็ ทักป้าเขียวได้นะคะที่เบอร์โทร 0809459804 ค่ะ ผีเสื้อสมุทรนะคะ ค่าส่งมาเหมาอยู่ที่70 บาทนะคะ ใครสนใจต้นไหนก็ทักมาได้นะคะอันนี้ชายชนค่ะ ชายชนนะคะมีทั้งป้ายและไม่ป้ายนะคะ ป้ายก็3กระถาง100นะคะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ชมพู อันนี้ก็เป็นลูกไม้ค่ะ อันนี้ พิษณุโลกนะคะ ลูกไม้เขาจะมีสีสันที่สวยๆนะคะ ใบสีน้ำตาลกลมนะคะอันนี้ลูกไม้ใบสีน้ำตาลกลม อันนี้ลูกไม้ชายชนนะคะ อันนี้ผีเสื้อสมุทรอีกหนึ่งกระถางค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อกันมุมนี้นะคะ อันนี้ป้าเขียวไม่แน่ใจชื่อนะคะอันนี้เป็นศิลานักปราชญ์นะคะ ศิลานักปราชญ์ อันนี้ พรหมฤาษีค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ ใบหางกระเบนนะคะ สะโพกใหญ่นะคะ เพชรสุวรรณโชตินะคะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะมีจำนวนนะคะเยอะค่ะกัดโตแล้วก็กัดสีสวยนะคะไม้ตัวนี้ จะกัดสีแบบนี้ค่ะ มีประมาณนี้นะคะในกระถางมี2ต้นในกระถางนะคะอันนี้ทศกัณฐ์ค่ะทศกัณฐ์นะคะกำลังกัดสีมาแล้วนะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะไม้ส่วนมาก อันนี้ลูกไม้ใบกาบค่ะกาบชมพูหวานๆนะคะ ประมาณนี้นะคะอันนี้ใบไผ่ ใบไผ่ใบหอกค่ะมีต้นเดียวในกระถางอันนี้จะสวยมากค่ะ ใบเขาจะหนามากนะคะ น้ำตาลอมเขียวนะคะ มีหลากหลายค่ะแล้วอันนี้หง ปีกหงนะคะปีกหง แล้วก็ อันนี้นาลีบูรพาค่ะ นาลีบูรพา เป็นลูกไม้นะคะ สวยๆค่ะวันนี้ เป็นลูกไม้แต่ก็สวยนะคะอันนี้ทศกัณฐ์นะคะ รัตนสินค่ะ รัตนสินแล้วก็มีพระพันวษานะคะพระพันวษา ใบสีแดงๆเป็นเม็ดสีขาวๆนะคะแล้วก็มีลูกไม้ ไม้ป้ายเหลืองอย่างนี้นะคะ แล้วก็มี อันนี้หยดเลือดนะคะหยดเลือดนางพิมพ์อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ อันนี้ก็ นาคราชนะคะนาคราชบอดกาบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตู้นี้กันค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ใบหอกใบไผ่เยอะนะคะรอบนี้ ลูกไม้ชัยชนค่ะ อันนี้ลูกไม้ใบกลมนะคะ ใบหอก ใบไผ่นะคะใบน้ำตาลกลมค่ะ อันนี้สุวรรณหงส์ สุวรรณหงส์นะคะ ป้าเขียวก็ฝากอีกท้ายคลิป อีกครั้งนะคะสำหรับเบอร์โทรติดต่อ 0809459804 ค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ทักไลน์หาป้าเขียวได้นะคะ ไลน์เบอร์นี้ละค่ะ ค่าส่งอยู่ที่มาเหมา70 บาทนะคะกี่กระถางก็70 บาทค่ะ ป้าเขียวก็สวัสดี FC ทุกท่านแค่นี้นะคะ